อ่ะมาดูข้อมูลครับหนึ่งร้อยหกสิบห้ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เก้าเซนติเมตรครับ
อืม
<laughs> โอ้แข้งก็ซ้ายหมัดก็ซ้ายครับ
แหมเห็นหุ่นแบบนี้นี่เขารวดเร็วนะ อย่าไปว่าเขา
โอ้ตัดแข้งซ้ายหนักๆขู่เลยครับ นี่ครับ ตามตำราครับต่อยหมัดเตะขาครับ โอ้โอ้คริสเตนเซนก็มีของมาสวนเหมือนกันครับอ้าว
คริสเตนเซนก็คงไม่คิดเลยครับว่าชัยชาญจะมาแบบนี้ครับมาจู่โจมแบบรวดเร็วครับ
โอ้ อ้าวสู้ครับคริสเตนเซนอ้าวระวังชัยชาญโดนได้อ้าวโว้ย
โอ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยางยางยังไงครับยางไวกิ้ง
โอ้สับหน้าขาแรงครับดูครับโอ้โหทั้งหมัด้ทั้งเจาะครับ
โอ โอ้นิคลาสคริสเตนเซนนี่ดูออกเลยครับเก็บอาการอยู่ครับตอนนี้ โอ้สะดุ้งเลยครับ
โอ้โหไปแบบนี้นี่รับจากทุบตึก ทั่วราชอาณาจักรเลยครับแบบนี้
โอ้โห ดูยงโย่ยงโยกไปเลยครับสำหรับนิคลาสครับ
ดูครับว่าจะแก้ยังไงครับนิคลาสคริสเตนเซน ตบขวาโอ้จ่อพับในอีกแล้ว แม่โดนแล้วมันมีเสียวเลยครับ
<laughs> นิคลาสก็บอกทำอย่างอื่นบ้างสิ <laughs> โอ้พี่จะเตะผมอย่างเดียวเลย
โอ้นี่นะครับจอตึกทุบตึกทั่วราชอาณาจักรครับ ทำลายฐานล่างก่อนครับชัยชาญ
อ่าพอล่างเริ่มยวบขึ้นบนครับ
จิ้มลำตัวสวยครับ
นี่ครับมา
โอ้กลายเป็นเดินเข้ามาโดนครับ
โอ้โหวันนี้อาวุธแม่นนะครับชัยชาญครับ
โอ้โหบิด <laughs> ปลิวตามลมเลยครับ
โอ้นิคลาสนี่หลงหรือเปล่าครับหลงทางซ้ายหรือเปล่าครับ โดนอีกแล้ว หมัดซ้าย โอ้ต่อยขวาต่อยซ้ายแล้วก็ตามด้วยแข้งครับ
โอ้โหหมดยกแรกนี้เทรนเนอร์ต้องเรียกกลับมุมอย่างเร็วเลยครับ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าไปต่อยเข้าเกมของชัยชาญเลยครับ
อ้าวหวดล่าง หวดล่างอีกครับอ้าว
นี่ก็พยายามโต้นะครับคริสเตนเซนเอาแต่โดนเลยนะครับ อืมโดนตัดลำตัวโดนเตะไปที่พับนอก
โอ้ดูขาครับขาคริสเตียนเซนครับ ยืนไม่ค่อยมั่นคงแล้วครับ พยายามจะสวนด้วยเข่าครับโอ้ยอ้าวดีครับกรรมการยังไม่นับครับอ่ะ
โอ้โห
ชัยชาญบอก ซ้ำอีกหน่อยครับ
แหมวันนี้
แล้วแกเป็นมวยขวาครับมันหันเข้าทางซ้ายของชัยชาญพอดีเลยครับ อ่ะดูว่าใครจะชิงออกก่อนเป็นชัยชาญชิงออกก่อนครับซ้าย
โอ้โหทีมงานน่าจะสั่งประกบในนะครับวงนอกนี่โดนเลยครับ ต้องเข้าไปเสี่ยงวงในเอา
น่ะกว่าจะเข้าก็ต้องถามแข้งก่อนครับ
ก็ต้องเรียกว่าจ่ายค่าธรรมเนียมก่อนผ่านแล้วครับ โอ้ตบฮุกขวาครับเตะซ้าย เข่าซ้ายแล้วก็วนออกมาครับ วันนี้เตะมันจริงๆครับชัยชาญ้
โอ้ดู โอ ยดูอาศัยแบบนี้ครับเหลี่ยมตัวครับ โอ้กระชากหัวทิ่มเลยครับ
อ่ะก่อได้ตีได้ไหม ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ
โอ้ยระวังศอกด้วยครับ อาจจะโอ้
โอ้ยโอ้ย
ย
มีมาเหมือนกันนะครับศอกของนิคลาส
แม่แต่พอแกสับพับนอกทีไรนี่นิคลาสนี่มีอาการนะครับ ซ้ายอีกแล้วครับ
โอ้โหจะไปตีวงในจะไปเล่นวงในนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนิคลาส โดนเหวี่ยงล้มลงไปอีกแล้ว อาจจะต้องปรับเปลี่ยนปรับแผนกันเลยครับปรับกลยุทธ์กันหน่อยครับ แผนหนึ่งไม่ได้สองสามสี่ก็ต้องตามมาครับ เข้ามาโอ้โหโดนอีกแล้ว
โอ้โห
โดนจนงงหรือเปล่าครับตอนนี้คริสเตนเซน
อ้าว โอ้แก้ไม่ตกครับคริสเตียนเซ่นครับเจอซ้ายเข้าไปนี่โอ้
โอ้โหไอที่เรียนมานี่ตอนนี้ไม่ทราบว่าลืมหมดหรือยังครับลูกแก้ลูกกัน
โอ้ นี่ครับ พยายามจะสวนด้วยขวาแต่พอหลุดไปเนี่ยครับมันก็โดนนะครับ
โอ้โห
อ่ะลัดวงในก็ทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้แล้วแกไม่โอ้ยแม่จะดึงศอกกลับครับแม่ดีมันไม่โดนครับ
แหมนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร่างทองของชัยชาญเพชรปตอเลยครับวันนี้
โอ้โห ทองฝั่งเพชรเลยครับมาแบบนี้ครับ โอ้แล้วก็ต่อยแบบนี้นี่หาคนสู้แกยากเหมือนกันนะครับ
น่าจะเข้ายังไงครับนิคลาส เข้ามาเกาะในอีกแล้วโอ้ลูกนี้
ดูครับเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ครับนิคลาสทำอะไรไม่ได้ครับ ถ้าเผลอก็โดนหวดอีก
จะโดนแล้วมันแหยงเลยครับ โดนแล้วมันเจ็บนะครับเจ็บแล้วก็โอ้โหยัง ลังเลเลยครับเข้าดีไม่เข้าดี
คือมันทำให้การตัดสินใจ
ไปครับดูครับว่าจะโชว์ยังไงครับยกนี้ชัยชาญ โอ้นี่คลาสคริสเตียนเซนตอนนี้ช้อยก็มีไม่เยอะโอ้
โอ้ แม่จะม้าจะดีดกระโหลกแต่หางม้าขาม้ามันสั้นไปหน่อยครับอ่ะกระโดดทีอีกอ่ะกระโดดเข่าลอยอ่ะเข่าก็สั้นไปครับ เตะนี่แหละครับดีแล้ว
แม่ดูเหมือนว่าจะเริ่มเก็บอาวุธแล้วครับชัยชาญครับ ไล่มาไล่แขนตี ตีก็ตีเหน็บเหน็บเลยครับ
หวด
ก็ต้องกัดฟันเดินเลยครับนิคลาสครับเจ็บเท่าไหร่ก็ ต้องรับไปก่อนครับ โอ้โหวันนี้ฟอร์มเพชรจริงๆครับ
โอ้จิ้มลำตัวครับ
ชัยชาญ
โอ้โหหวดซ้าย
นี่ก็เตะได้แข้งหนึ่งแล้วก็เข้าไปเก็บอาวุธครับ โดนซ้ายอีกแล้วกอดไว้ตีตีเหน็บเหน็บเลยครับ ไม่ได้เอารุนแรงอะไรมากมาย
โอ้โห แข้งซ้ายกันนี่ดูครับหัวแต่ละทีนี่ สะดุ้งตลอดนะครับ
นี่แหละครับที่มาของซ้ายโคตรเซียนเลยครับดูเอาแล้วกันครับ โอ้จะหักศอกนี่ยังไม่มีจังหวะครับนิคลาส
ปลาฉลามที่ข้างๆหน้าอกกระด้านขวาของชายโครงด้านขวาของนิคลาสนี่เริ่มสีคล้ำขึ้นแล้วครับ
ถอนหายใจหนึ่งเฮือกแล้วก็เดินต่อครับ เข้าไปมีอะไรดีไหม โอ้มาเหลี่ยมนี้มันตีไม่ได้จริงๆครับ
แข้งซ้ายมาอีกแล้วครับ ย่อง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 มาหวดอีกแล้ว หวดอีกที โอ้โหเตะมันจริงๆครับชัยชาญวันนี้ โอ้ทีมงานก็บอกเร็ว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 ครับทีมงานของนิคลาสครับ โอ้มันเข้าไม่ติดนะครับ
เข้าให้ก็โดนกำแพงกั้นแล้วก็เอียงตัวเป้ามันก็เล็กลงไป ลำบากครับวันนี้จะดึงศอกกลับครับ
อืม อ๋อครับชนะคะแนนไปครับโอ้โหวันนี้ ซ้ายนี่จัดจ้านจริงๆครับ